ไปดูดิ ก็เลยแบบ ไม่จริงอ่ะเรา ไปเปิดที่ห้องอ่ะไปเปิดที่ห้องจ้าเอเอาเวิร์กแล้ว ก็เลยมันเคี้ยว ไม่คืนแล้ว ก็เลยมันอ้าวไม่ก็ อ้าวรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ แล้ววันนี้เล่นดำดงอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม ก็เลยงั้น อ้าวเฮ้ยไงวะ สวัสดีครับพี่จิมมี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ โดนเหมือนกันปะ น้องออยโดนเหมือนกันปะ ได้เปิดซองปะ ลองเปิดซองดูสิน่าจะโดนเหมือนกันแหละ รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ย เล่นดำดงครับ วันนี้ดูดำดงแล้วทุกคนใช่วันนี้ดำดงครับผม ไปดูดิ ก็เลยแบบ ไม่จริงอ่ะเรา ไปเปิดที่ห้องอ่ะไปเปิดที่ห้องจ้าเอเอาเวิร์กแล้ว ก็เลยมันเคี้ยว ไม่คืนแล้ว ก็เลยมันอ้าวไม่ก็อ้าวรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ แล้ววันนี้เล่นดำดงอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม ก็เลยงั้น อ้าวเฮ้ยไงวะ สวัสดีครับพี่จิมมี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ โดนเหมือนกันปะ น้องออยโดนเหมือนกันปะ ได้เปิดซองปะ ลองเปิดซองดูสิน่าจะโดนเหมือนกันแหละ รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ย เล่นดำดงครับ วันนี้ดูดำดงแล้วทุกคนใช่วันนี้ดำดงครับผม ไปดูดิ ก็เลยแบบ ไม่จริงอ่ะเรา ไปเปิดที่ห้องอ่ะไปเปิดที่ห้องจ้าเอเอาเวิร์กแล้ว ก็เลยมันเคี้ยว ไม่คืนแล้ว ก็เลยมันอ้าวไม่ อ้าวรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ แล้ววันนี้เล่นดำดงอะ ไม่รู้ใช่ไหม ก็เลยงั้น อ้าวเฮ้ยไงวะ